เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี นะครับก็วันนี้จะมาพูดเรื่องหนึ่งที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาตอน stream บ่อยมากคือเจกะจะทำเป็นคลิปนานแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ทำสักทีนั่นก็คือ Rag พี ซี เนี่ยเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่ตอนนี้ตอนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยยังทันอยู่ไหมยังหาเงินได้หรือเปล่าต้องทำยังไงบ้างซึ่งถ้าจะเอาคำตอบแบบสรุปเลยก็ทันครับทันสบายมากด้วยคือถ้าในแง่ของความเก่งตัวละครของเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยมันจะเก็บเลเวลไม่นานก็เลเวลตันแล้วครับจากนั้นพอเลเวลตันนะครับตัวละครมันก็จะต่างกันที่ของสวมใส่แต่ของสวมใส่เนี่ยถ้าเกิดสมมติหามาได้นะครับจะฟาร์มเงินในเกมซื้อเอาก็ได้ใช้เงินนอกซื้อก็ได้พอใส่ปุ๊บเนี่ยตัวละครจะเก่งเหมือนกันเลยครับมันจะไม่เหมือนอารมณ์พวกเกมมือถือที่แบบบางทีต้องไปเก็บ achievement บ้างเก็บสมุดบ้างอะไรงี้ใช่ไหมครับซึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอันนี้คือเก็บเวลเวลตันปุ๊บใส่ของคือจบเลยส่วนเรื่องหาเงินนะครับก็ทันเหมือนกันเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีอัปเดตเรื่อยๆคือพอ patch ใหม่มาทีเนี่ยมันก็จะมีของชุดใหม่เข้ามาใช่ไหมครับก็จะดีกว่าของชุดเก่าคนที่เล่นอยู่เนี่ยก็ต้องฟาร์มหาของใหม่มาทำให้ตัวละครเก่งขึ้นตรงนี้แหละครับถ้าเกิดสมมติเราจะหาเงินนะครับก็คือหาของใหม่มาขายเนี่ยแหละครับส่วนทำยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าในคลิปนี้นะครับแต่ว่านี่ก็เป็นแค่ basic ในการเล่นนะครับแบบ advance เนี่ยสมมติเราเล่นๆไปนะครับแล้วรู้สึกสนุกรู้สึกติดเนี่ยก็เดี๋ยวคงต้องค่อยๆหาข้อมูลเพิ่มเติมเองนะครับโดยหัวข้อในคลิปนี้นะครับก็จะมีตามบนจอเลยครับเช่นเล่นเซิร์ฟไหนดีอาชีพไหนดีการเล่นช่วงต้นสถานที่เก็บเลเวลแล้วก็อื่นๆครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับเล่นเซิร์ฟไหนดีก็ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟไทยที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะมีอยู่สองเซิร์ฟครับตัวคลาสสิกกับคลาสสามซึ่งสองตัวนี้เนี่ยหลักๆที่ต่างกันก็จะเป็นเรื่องของ patch นะครับแบบคลาสสามเนี่ยมันจะเป็น patch ในโลกอนาคตกว่าก็คือเล่นได้ทั้งสองเซิร์ฟนะครับสนุกคนละแบบแล้วแต่เราชอบแบบไหนคลาสสามก็จะเป็นโลกอนาคตใช่ไหมครับแบบใครอยากลองดันใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆอาชีพใหม่ๆสายใหม่ๆส่วนคลาสสิกก็ลมใครอยากย้อนวันวานหรือว่าอยาก guild war แบบ original อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าแบบเล่นเซิร์ฟไหนดีเนี่ยถ้าเกิดไปช่วงวันที่ทำคลิปเนี่ยส่วนตัวเจเชียเซิร์ฟคลาสสามมากกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลาสสามเนี่ยมันจะมีกิจกรรมเก็บเลเวลใหญ่ครับจัดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ถึง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับกิจเก็บเลเวลนะครับอธิบายง่ายก็คือเราเล่นตามปกติเลยครับเก็บเลเวลตามปกติแต่ว่าได้ของแถมเพิ่มขึ้นมามีทั้งแบบพวกยาปั๊มพวกของสวมใส่หรือว่า costume อะไรงี้นะครับก็คือถือว่าช่วยได้เยอะมากเลยครับสำหรับใครที่จะมาเล่นใหม่หรือว่าจะกลับมาเล่นเพราะว่าพวกของแจกเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นของดีสุดในเกมนะครับแต่ว่าก็ช่วยประหยัดเงินเราได้เยอะเลยครับคือสมมุติถ้าเกิดเราซื้อนอกเอานะครับของที่มันมูลค่าเท่าๆกับตัวของแจกเนี่ยน่าจะหมดเป็นหมื่นอยู่ครับก็ตามนั้นแหละครับคลาสสิกคลาสสามเล่นไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงนี้เนี่ยส่วนตัวเจเชียคลาสสามมากกว่าแล้วพอสมมติเราตัดสินใจจะเล่นเซิร์ฟคลาสสามแล้วนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นเซิร์ฟย่อยอีก Chaos กับทอก็อันนี้ก็เหมือนเดิมครับว่าเล่นไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่า Chaos มันจะคนเยอะกว่าครับก็จะดีตรงที่หาตี้ง่ายกว่าหาเพื่อนเล่นง่ายกว่าหรือว่าซื้อขายสะดวกกว่าแต่ว่าบางที Chaos ก็อาจจะคนเยอะไปจนแบบเวลาเราไปเก็บเลเวลเงี้ยครับเจอคนเยอะเจอแย่งมอนเจอแจมเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบใช่ไหมครับก็ทอก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับเล่นชิลกว่าไม่ต้องเจอคนแน่นมาก ทีนี้เดี๋ยวสำหรับการเล่นช่วงแรกเนี่ยจะพาไปดูตั้งแต่สร้างตัวละครจนถึงเปลี่ยนอาชีพคลาสหนึ่งแบบไวๆนะครับที่พาไปดูเปลี่ยนอาชีพคลาสหนึ่งเนี่ยเพราะว่าบางทีเราเล่นเซิร์ฟอื่นมาใช่ไหมครับมันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวหมายถึงว่าอย่างอันนี้เนี่ยไม่มี training ground แล้วแล้วก็แบบไม่ได้เปลี่ยนอาชีพที่ปกติด้วยเปลี่ยนใน academy อะไรเงี้ยครับบางคนแบบเล่นเซิร์ฟอื่นมาแล้วมาเจออันนี้เนี่ยก็อาจจะงงได้แต่ว่าหลังจากคลาสหนึ่งเนี่ยพวก job สอง job สามเนี่ยเปลี่ยนได้ตามปกติเลยครับเรา search ข้อมูลจากหน้าเว็บก็ได้โอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับก็นี่เป็นหน้าเลือกตัวละครใช่ไหมครับก็สร้างตัวใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวนี้มันมีเผ่าแมนแล้วด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเล่นไอตัวมนุษย์ปกติกันนะอ่าเจสร้างไว้ตัวหนึ่งแล้วกันชื่อมั่วๆอ่ะยาวไปใช่ไหมแป๊บนึงนะพิมพ์ยาวเกินอ่ะนี่นะครับ สร้างมาเสร็จแล้วมันจะเป็นตามที่บอกไปว่ามันไม่ได้เข้ามาแล้วเป็นเจอไอตัว training ground มันจะเป็นเนี่ยเรือล่มแทนนะครับเข้ามาอัพ stat ก่อนเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวสมมติอันนี้จะอัพ dex ยี่สิบละกันเจใช้เป็นพิมพ์คำสั่งเอานะครับก็สะดวกกว่าแต่ว่าจะคลิกทีละอันก็ได้อย่างนี้จะพิมพ์ slash dex บวกใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ยี่สิบก็คืออัพค่า dex ไปยี่สิบนะจริงๆมันคือจะเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าเกิดพิมพ์แบบตะกี้แต่ว่า point มันไม่พอไงก็เลยได้มากสุดเท่าที่ได้เนี่ยเสร็จแล้วก็เดินออกนะครับ เดินออกเรือมาเสร็จแล้วก็จริงๆแป๊บเดียวเดี๋ยวไปตีมอนได้เลยสะดวกมากมันมี quest ให้ทำตั้งแต่ปกติเจก็ไม่ค่อยทำขี้เกียจก็คุยกับตัวนี้นะอันนี้คือคุยเพื่อที่จะเอาไอ้นี่ครับมันแจก เอ บี เราเนี่ยก็เดินไวขึ้นใช่ไหมเนี่ยแล้วไอ้ใหญ่ตัว polling ที่อยู่ใน map ตัวนี้จริงๆก็เป็น quest นะครับเนี่ยมีหน้าต่าง quest แต่ว่าข้ามไปได้เลยไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ตะกี้ตอบผิดต้องตอบข้อสองนะครับ อ่ะก็จะเดินออกมา แล้วทีนี้มันจะมาที่เมืองไอ้นี่ครับเมืองนักดาบใช่ไหมอิสรูดเราก็ขึ้นไปตรงข้างบนเลยครับ Academy นี่นะที่กำลังเดินไปไอ้ตรงนี้แหละครับจะเป็นตรงที่เราเปลี่ยนอาชีพนะครับ คือหมายถึงว่าไม่ใช่เปลี่ยนอาชีพนักดาบนะทุกอาชีพตอนคลาสแรกคือย้ายมาเปลี่ยนที่ตรงนี้หมดเลยครับ อ่านี่นะครับแต่ว่านี้เรายังไม่ได้ไปเปลี่ยนอาชีพนะครับเราจะเดินเพื่อคุยย้ายไป map ถัดไปตีเก็บเวลอะไรเงี้ยเดินออกทางนี้หรือว่าจริงๆเดินตรงๆก็ได้มั้งเจไม่แน่ใจแต่ปกติเจเดินอย่างนี้มันก็สะดวกดีครับเนี่ย เดี๋ยวคุยตัวนี้รัวๆแล้วมันจะส่งไปข้างนอกให้จริงๆมันคือส่งไป map ไอ้ตัวนี้แหละซ้ายเมืองอิสลูดนะครับ อ่านี่ รอโหลดแป๊บหนึ่งโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมทีนี้ก็ตีพวก polling เก็บเลเวลตามปกติก็อันนี้เหมือนเซิร์ฟอื่นละแบบว่าเท่าไหร่นะ job level เก้าใช่ไหมครับเปลี่ยนอาชีพได้ เนี่ยก็ตีไป เนี่ยรอ job นะครับ ก็นี้ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเจ skip ตัวคลิปเลยนะครับ อ่ะทีนี้พอเรา job level สิบนะครับหรือว่าตัว skill เนี่ยเลเวลเก้าเต็มแล้วใช่ไหมครับก็พร้อมจะเปลี่ยนอาชีพแล้วแต่ว่าจะพาแวะไปที่เมืองพอนทิล่านิดนึงครับก็คือจะเป็น map ด้านบนนะครับตะกี้เราโผล่มาตรงนี้ใช่ไหมเข้า warp ด้านบนนะครับอันนี้คือจะไปเอาสมุดคูณ อี เอ็กซ์ พี ฟรีได้นะครับก็ไม่เชิงฟรีหรอกเอาเจโรปี้ร้อยอันไปแลกนะครับได้แค่ครั้งเดียวต่อตัวละครนะบางคนก็เลยจะใช้วิธีแบบว่าสร้างหลายๆตัวละครเนี่ยแล้วก็ทำอันนี้เสร็จแล้วก็ลบตัวละครเอาไอ้ตัวสมุดใส่คลังอะไรเงี้ยครับก็ทำได้ใครที่แบบเคยเล่นเมื่อก่อนก็จะรู้ว่ามีอยู่แล้วใช่ไหมก็ยังทำได้เหมือนเมื่อก่อนเลยครับ ก็คือเราจะเปิดคาฟ้าตรงนี้ก็ได้นะ เปิดตัวคลังเนี่ย เอาไว้ตัวเจโรปี้มาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าเดี๋ยวนี้จริงๆมันสะดวกกว่านั้นอีก ถ้าเกิดสมมติไม่อยากเปิดคาฟ้านะครับ จะซื้อเจโรปี้จากพ่อค้าขายก็ได้แล้วก็แลกเอานะครับ มันจะมีตัวระบบนี้อยู่ครับธนาคาร กด Ctrl B นะครับ ก็คือเนี่ยเราไม่ต้องแบบว่าออดีจอนึงมาเดียวเงินไปเงินมาใช่ไหมเดี๋ยวนี้ตัวเงินเซนีเนี่ยใส่เข้าตัวธนาคารได้เลยนะครับเนี่ยอย่างสมมติเจฝากไป ห้าหมื่น ใช่ไหมก็คือเอาตัวละครอื่นมารับมาถอนได้อะไรเงี้ยประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเดินไปตรงที่เป็นแลก quest เจโรปี้นะครับ เดี๋ยวใช้เงินซื้อเนี่ยแหละไม่แน่ใจว่าตอนนี้เท่าไหร่เอ๊ะหรือว่าเดี๋ยวนี้ยังมีขายไหมเนี่ยมีคนขายอยู่ห้าสิบสี่ใช่ไหมครับ ก็เอาเดี๋ยวนะ คือไม่มีเหลือเลยจริงปะเนี่ยเก้าสิบเอ้ยคือร้านมันตั้งว่าขายแต่อ๋อนี่ไงร้านนี้มีอยู่เก้าสิบเนี่ยเราก็ซื้อไปใช่ไหมร้อยลูก เก้าพัน เซนีได้สมุดคูณมาห้าเล่มเล่มละครึ่งชั่วโมงก็สองชั่วโมงครึ่งนะครับช่วยตอนแรกได้ดีเลยครับสมุดคูณนี่ถ้าเกิดสมมุติเราซื้อราคาเต็มนี่คือเล่มละห้าบาทเลยนะแต่ว่าหลังๆเขาก็ไม่ค่อยซื้อกันละเพราะทำฟรีจากแบบนี้ได้หรือไม่ก็เนี่ยครับหรือไม่ก็ตัวเกมก็แจกค่อนข้างบ่อยเนี่ยเราก็กดคุยตัวนี้นะครับกดคุยรัวๆอ่ะเดี๋ยวนะเนี่ยก็คือคุยรัวๆจนได้นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมเจมไม่ได้อ๋อตะกี้พอเราซื้อมานี่มันเป็นร้านออฟไลน์นะครับอย่าลืมว่าเวลาซื้อร้านออฟไลน์เนี่ยซื้อเสร็จเราต้องมารับของในจดหมายด้วยตะกี้ quest มันไม่เสร็จเพราะว่า <laughs> ไม่มีเจโรปี้ในตัวเนี่ยแหละครับก็เนี่ยคุยได้ละเนี่ยมันก็จะเป็นสมุดคูณ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบนาทีห้าเล่มก็สองชั่วโมงครึ่งก็ช่วยได้เนาะทีนี้นะครับพอจะเปลี่ยนอาชีพใช่ไหมครับเราก็กลับมาที่เดิมเลยครับไอตัวตึก Academy ที่ตะกี้เราเข้าไปแล้วรอบหนึ่งก็กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยไปชั้นสองแทนนะครับไม่ได้ไปห้องตะกี้ละมันจะเป็นแบบว่าที่เปลี่ยนอาชีพแบบรวมทุกอาชีพไว้เลยครับอันนี้นะขึ้นไปชั้นสองใช่ไหมครับรอโหลดแป๊บหนึ่งเอ๊ะทำไมนานโอเคได้ละก็คือแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะเป็นของแต่ละอาชีพนะครับเราสังเกตว่าเนี่ยของนักดาบใช่ไหม Swordsman เราอยากเปลี่ยนอาชีพไหนก็เข้าห้องนั้นนะครับเนี่ยเทควันโด Gunslinger ใช่ไหม Archer Mage อะไรเงี้ยสมมติว่าเจเปลี่ยนอะ Mage ละกันอันนี้คือก็คืออันไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลือกถูกไหมเปลี่ยน Mage ก็คือเข้ามาเสร็จแล้วก็คุยเจขอดูแป๊บเจไม่แน่ใจคุยตัวไหนเนี่ยแหละอยากเปลี่ยนอาชีพ Mage ใช่ไหมครับกดปุ๊บอ่ะเนี่ยคือแค่นี้คือได้ได้เลยครับแล้วก็ได้คลาสแรกมาแล้วแล้วหลังจากนี้พวกคลาสสองคลาสสามเนี้ยก็จะเปลี่ยนแบบว่าปกติเลยแล้วก็ search จากใน Google ได้เลยครับถัดมานะครับอันนี้ก็คำถามยอดนิยมเหมือนกันก็คือเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่เนี่ยหรือว่ากลับมาเล่นใหม่เนี่ยเล่นอาชีพไหนสายไหนดีก็ถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวเจนะครับส่วนตัวเจเชียร์ว่าเล่นตัวไหนก็ได้เลยครับที่เราอยากเล่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวเกมมีปรับมาค่อนข้างเยอะครับหลายๆอาชีพหลายๆสายเนี่ยสามารถเล่นได้มากขึ้นเล่นได้สะดวกสบายขึ้นคือโอเคแหละความเก่งแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็อาจจะไม่เท่ากันของราคาไม่เท่ากันใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราได้เล่นตัวที่เรา enjoy เนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมครับแล้วแถมอย่างที่บอกไปว่าตัวเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยเราสามารถเล่นตัวใหม่ได้ง่ายตามทันได้ง่ายก็คือลองเล่นไปก่อนครับตัวที่อยากเล่นถ้าเกิดแบบว่าไม่ work จริงๆไม่ถูกใจเนี่ยเล่นตัวใหม่ก็ทัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตะกี้ก็คือเป็นความเห็นส่วนตัวเจนะครับ ถ้าเกิดเราที่คนส่วนใหญ่ทั่วไปจะเล่นเนี่ย เขาก็จะเล่นตัว Ranger Aerostorm กันครับ คือบางคนได้ยินแล้วอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ Ranger Aerostorm สมัยเซิร์ฟเปิดแรกๆเนี่ยก็เทพมากไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนี้ก็ยังเทพอยู่หรอ ก็ใช่ครับ มันก็เก่งมาตลอด คืออาจจะมีบางช่วงที่มัน drop ๆไปบ้าง แต่ว่าล่าสุดนะครับก็มี buff เข้ามาละ มีของใหม่มา Ignis Cap อะไรเงี้ย Aerostorm รัวๆได้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็คืออย่างไอตัวเซตเจเนี้ยก็คือใส่เป็น White Wing เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม อันนี้ถอดก็ได้ หลักๆที่เปลี่ยนมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเนี้ยครับ ตัวหมวกอันใหม่ที่แบบว่าทำแบบ not for sale not for sale คือของที่มันเดลไม่ได้นะครับ ราคาก็จะไม่แพงใช่ไหม แล้วก็มันจะดีตรงที่ใส่คู่กับตัวธนู โอ เอส เนี่ยก็คือเป็นธนูแผ่นใหม่นะครับ ได้ลด cooldown Aerostorm สองจุดห้า วิอ่ะ คือถ้าเกิดใครเล่นแบบสมัยก่อนนู้นจะจำได้ว่า Aerostorm เนี่ยมันแรงแต่ว่ามัน cooldown นานใช่ไหมครับ สามจุดสอง วิ อันนี้ลด สองจุดห้า ก็คือสแปมได้รัวๆแล้วครับ เนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าแค่เปลี่ยนไอตัวหมวกอันนี้กับธนูอันใหม่แล้วก็ใส่เซตเดิมก็ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจไปลอง spam skill ให้ดู ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ อันนี้เจทำ Light Lord ได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ stat ถึง ห้าร้อยสามสิบ หรือเปล่านะ อ๋อเนี่ยได้ละ ก็คือมันจะรัวอย่างนี้ได้เลย แรงอาจจะเท่าเดิมหรือไม่ก็แรงกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแล้วแต่ของใช่ไหมแต่ความรัวนี่คือรัวแบบรัวเลยอ่ะ อืมก็สบายครับ ก็กิจเก็บแล้วรอบนี้คนก็น่าจะเล่นตัวนี้เยอะ แล้วก็งบมันก็ไม่แพงด้วย แต่จริงๆใจเจก็เชียร์เหมือนเดิมนะว่าเล่นอันที่เราอยากเล่นดีกว่า มันน่าจะ happy กว่าเล่นไอตัวตามแบบว่า meta อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของสถานที่เก็บเลเวล ก็ถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวเจนะครับ ก็คือที่เก็บเวลเนี่ยเก็บที่ไหนก็ได้เลยครับ แต่ว่าอยากให้เน้นมีปาร์ตี้ เพราะว่าสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยตัวปาร์ตี้เนี่ยมันคูณ อี เอ็กซ์ พี แบบเยอะมากเลยครับ คืออย่างตี้นึงเนี่ยเราเต็มได้ สิบสอง คนใช่ไหมครับ ก็คือคนเราเนี่ยมากขึ้น สิบสอง เท่า แต่ว่าที่ สิบสอง คนเนี่ยจะจำเลขเป๊ะๆไม่ได้รู้สึกว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะประมาณหารสามหรือหารสี่นี่แหละ คือคนมากขึ้น สิบสอง เท่า แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี หารแค่สามหารแค่สี่ ก็ยังไงก็คุ้มใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดเรียงลำดับความสำคัญนะครับ ก็คือเน้นมีปาร์ตี้ก่อน ส่วนเรื่อง map เนี่ยอาจจะไปตกลงกันทีหลังก็ได้ แล้วก็ตัวเกมปัจจุบันนะครับ มันมีระบบช่วยในการหาตี้แล้วนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยครับ นี่นะ Adventure Agency คือมันจะเป็นคล้ายๆกับบอร์ดในการที่แบบว่าเขารับตี้กัน แล้วเราก็กดเข้าตี้จากตรงนี้ได้ อันนี้แบบว่าดูน้อยมากเลยใช่ไหม เพราะว่าจะอัดคลิปตอนวันก่อนกิจกรรมสร้างตัวละครเก็บเลเวลตัวใหม่อะไรเงี้ย คนก็แบบว่าไม่เวลแล้วรอเวลตอนกิจมาทีเดียวอะไรเงี้ย จริงๆปกติมันจะมีแบบว่าเป็นแผงเป็นหน้าเลยครับ ก็คืออย่างเนี้ยมันจะบอกว่าเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบสี่ นะ เก็บเวลกรเขียว ถ้าเกิดสมมติเราเลเวลอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหม เราก็กดจอยไปได้ ก็คือเหมือนแบบว่าช่วยให้หาตี้ได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ทีนี้พอเราได้ตี้ได้ map แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมติเราไป map ไม่เป็นเนี่ย ตัวระบบ navigation ก็ช่วยได้ครับ สมมติอย่างอันนี้ละกันอ่ะ เปิดมาตรงนี้นะครับ navigation สมมติเช่นจะไป Sandman แล้วกันนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อไปใช่ไหม Sandman อ่ะมันจะมีไอตัว Sandman ไฟด้วย แต่ว่า Sandman ปกติก็โชว์อยู่ มันจะบอกลักษณะของมอนด้วยนะครับ เช่นแบบว่าเลเวลเท่าไหร่ เป็นธาตุไหน ขนาดอะไรเผ่าอะไรเงี้ย มีบอกเหมือนกัน แล้วก็บอก map เนี่ยครับ มันจะมีเกิดอยู่สอง map ใช่ไหม มันจะมีวงเล็บปานกลางก็คือเกิดน้อยกว่า ถ้าเกิดเราเน้นแบบว่าที่เกิดเยอะตัวนี้ก็จะเป็น map ที่วงเล็บมากที่สุดอะไรเงี้ย สมมุติเราเลือก map ได้แล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้ก็ได้ กดตรงไฟล์เนี่ย มันก็คือจะเป็นเนี่ย เราเห็นลูกศรตัวที่มันเพิ่มมาในเกมอะครับ ลูกศรเหลืองๆเนี่ย คือมันจะบอกว่าวิธีการไปว่าแบบเดินไปยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็ตรงนี้ก็ช่วยได้ แต่ว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดสะดวกกว่าเขานิยมแบบว่า warp ไปเลยครับมันจะเป็นเนี่ยสมมติแซนแมนใช่ไหมจะกด move ตรงเนี้ยมันจะบอกว่าใช้ตัว World Moving Ticket หรือว่าตั๋ว warp เนี่ยก็คือจะ warp ไปที่ map ได้เลย ซึ่งตั๋วนี้จริงๆมันจะขายอยู่ใน Cash Shop ครับอันละสามบาท World Moving Ticket เดี๋ยวเจ search ให้ดูแป๊บนึงนะอาจจะเป็นตรงนี้ครับใน Cash Shop ก็ใบละสามบาท แต่ว่าจริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ เพราะว่าตัวเกมก็มีแจกค่อนข้างบ่อย ถ้าเกิดใครเล่นไปสักพักเนี่ยจะมีแบบว่าเหลือๆเลยครับไม่ต้องซื้อเพิ่ม และตัวตั๋ว warp เนี่ยก็นอกจากจะไป map ได้แบบสะดวกเลยใช่ไหมบาง map เนี่ยที่บางทีต้องทำ quest ก่อนถึงจะเข้าไปได้เนี่ยก็ใช้ตั๋ว warp เข้าไปได้เลยก็มีครับก็สะดวกขึ้น สุดท้ายนะครับเรื่องของการหาของสวมใส่กับเติมเงินซื้ออะไรดี ก็เดี๋ยวเริ่มจากเติมเงินซื้ออะไรดีก่อนละกัน เข้ามาที่หน้า Cash Shop นะครับก็จริงๆตัวที่ส่วนตัวเชียร์เนี่ยเชียร์แค่ตัวเดียวเลยครับตัวนี้นะ Premium Service Box หรือว่า วี ไอ พี นะครับมันก็จะเป็นราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับตัดศูนย์ตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทอยู่ได้ สามสิบ วัน ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นอารมณ์แบบ วี ไอ พี นั่นแหละครับก็คือได้เนี่ย อี เอ็กซ์ พี มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ drop ของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มช่องเก็บของได้ตัวไม้ Premium Service อะไรงี้ ที่เชียร์ตัวนี้เพราะว่าค่อนข้างคุ้มครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันซื้อขายแลกเปลี่ยนไม่ได้ คือถ้าเกิดเป็นของ cash อย่างอื่นนะครับเราสามารถใช้เงินในเกมเนี่ยซื้อจากผู้เล่นด้วยกันได้แล้วก็ได้ราคาถูกกว่าด้วย สาเหตุที่ถูกกว่าเนี่ยเพราะว่าบางคนเขาเติมเงินแล้วแบบว่าซื้อเก็บไว้ตอนช่วงที่แบบว่ามีกิจกรรมมีโปรโมชั่นเติมเงินอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะได้ rate ถูกกว่า แล้วเขาก็มาขายต่อนิดนึงก็คืออาจจะแบบบวกจาก rate ที่เขาซื้อมา แต่ว่าก็ไม่แพงเท่าราคาเต็มเนี่ยครับอย่างสมมุติเช่นตัวนี้แล้วกันนะครับตัวมะละกอใช่ไหม Silver Y อ่าก็เจก็ลอง search เนี่ยใช้ใบหาของช่วยนะครับเนี่ยพิมพ์ไป Silver Y ใช่ไหม แป๊บนึงนะครับ Silver อ่ะเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าพ่อค้าขายเป็นเงิน M ในเกมอยู่ สามจุดสอง เอ็ม เราลองคูณแบบว่าราคา M ตอนนั้นก็ได้ก็น่าจะได้ถูกกว่าซื้อราคาเต็มนะครับแล้วก็เปิดตัวใบหาของมาพอดีก็คือจะบอกว่าเรื่องหาของเนี่ยก็คืออย่าลืมใช้ใบหาของช่วยนะครับมันจะเป็นตัวนี้ครับ Universal Catalog Silver นะครับก็หาของใน map นั้นๆได้นะก็คือถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะซื้อขายกันอยู่ที่พอนเทล่าก็มาพอนเทล่าแล้วก็ใช้ใบหาของช่วยครับหาของที่เราต้องการ search ชื่อได้เลย ซึ่งตัวใบเนี่ยจริงๆมันจะซื้อได้จากใน Eden ครับ Eden ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยผู้หญิงแบบว่าโนวิชชุดเขียวๆขาวๆเนี่ยที่จะอยู่แถวๆคาฟ้าหลายๆเมืองครับอย่างพอนเทล่าก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมทีก็เข้าไป อ่านี้รอโหลดแป๊บนึงนะครับ เข้ามาเสร็จแล้วก็นี่ครับซื้อจากตัวไอ้ที่เป็นคล้ายๆกับพ่อมดตัวนี้ ซื้อได้ทีละห้าสิบใบนะครับ ก็เนี่ยค่อยๆกดเนี่ยก็จะได้แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดใบก็นี้ไปใช้ช่วยได้ สุดท้ายนะครับผู้เล่นใหม่ตอนแรกก็อยากจะได้เงิน M ใช่ไหมครับเพราะว่าจะได้แบบว่าซื้อของนู่นนั่นนี่ตอนแรกหรือว่าทำให้เล่นช่วงแรกได้สบายขึ้น ก็มีถามกันมาบ่อยๆครับว่าซื้อของกันนอกซื้อ M ที่ไหน ก็สำหรับเซิร์ฟคลาสสาม Chaos นะครับก็จะเป็นซื้อในกลุ่ม Facebook เป็นหลักครับจะเป็นกลุ่มตัวนี้นะครับชื่อตามในจอเลย Ragnarok Gravity Thailand ซื้อขายประมูลดราม่าเซิร์ฟ Chaos คนตอนนี้ประมาณ เก้าจุดหนึ่ง หมื่นคนนะครับส่วนเงิน M ซื้อร้านไหนดีเนี่ยจริงๆก็แล้วแต่เราเลยครับซื้อร้านไหนก็ได้แต่ว่าเช็คเครดิตดีๆนิดนึงละกันครับระวังโดนโกงแค่นั้นเลย ถ้าเกิดเป็นส่วนตัวเจปกติซื้อจากพ่อค้ากลางวานครับก็จะเป็นชื่อตามในจอมีแท็กไอตัวผู้ดูแลกลุ่มด้วยนะครับก็คือระวังไปเจอเฟซปลอมอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่ครับได้ rate ดีแล้วก็ตอบแชทไวแต่วันนี้เจบอกก่อนว่าเจไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขานะครับแต่ว่าแค่ตัวเจซื้อร้านนี้อยู่เลยมาแนะนำเฉยๆจริงๆร้านไหนก็ได้แหละครับตามที่บอกไปแค่เช็คเครดิตดีๆก็พอ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.